สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงบ้านผีสิงแล้ว เราจะนึกถึงอะไรคะ บ้านผีสิงในงานวัด หรือว่าจะน่ากลัวที่สุดอย่างพิพิธภัณฑ์ลิบลี แต่ต้องขอบอกเลยว่า นั่นเป็นแค่เด็กอนุบาลเล่นกันเท่านั้น สำหรับผู้กล้า เราขอท้าให้ลองมาเล่นกันที่ Mckamey manor อันดับหนึ่งบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลก ซึ่งตั้งอยู่ในลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา และไม่ต้องกลัวว่าค่าตั๋วจะแพง เพราะที่นี่เปิดให้เข้าเล่นฟรี แต่ถ้าเสียชีวิตขึ้นมาจะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น Mckamey manor เป็นบ้านผีสิงที่ไม่เหมือนในจินตนาการของคุณ หรือบ้านผีสิงอื่นๆอย่างแน่นอน คุณคงเจอกับผีที่โผล่ออกมาทำให้ตกใจ ผีเขย่ากรง ผีวิ่งไล่ เสียงซาวหลอนๆ แต่ทั้งหมดไม่มีอยู่ที่นี่ เราอยากให้คุณนึกถึงหนังสยองขวัญอย่างซอล ทุกอย่างที่เคยเห็นผ่านตาในหนัง คุณจะได้พบที่นี่ บรรยากาศก็เหมือนกับภาพยนตร์สยองขวัญอย่างซอลเลยทีเดียว ทั้งเครื่องทรมาน จับขังกรง จับมัดบนเก้าอี้ไฟฟ้า ใช้เครื่องรมควัน ใช้เลื่อยไฟฟ้า จับยัดตู้แช่ เลือดสาดกระจาย พร้อมทั้งสัตว์เลื้อยคลาน น่าเกลียดน่ากลัวอย่าง งู แมงมุม แมลงสาบ เป็นต้น ซึ่ง location ของที่นี่ก็ยังคล้ายในภาพยนตร์อีกด้วย เอาเป็นว่าเราจะทำให้คุณเหมือนถูกฆาตกรโรคจิตไล่ล่า ถูกทรมานด้วยวิธีต่างๆ และถูกหลอนด้วยผีที่กำลังบ้าคลั่ง ต่อให้วิ่งหนีก็ไม่พ้น Mckamey manor รับรองว่าจะทำให้คุณสติหลุดแน่นอน และด้วยเหตุนี้นี่เองจึงไม่มีการคิดค่าเข้าเล่นแต่อย่างไร แต่ถ้าหากคุณเกิดเป็นอะไร หรือเสียชีวิตคาที่จะไม่มีการรับผิดชอบใดๆ โดยการเล่นบ้านผีสิงของที่นี่ต้องอายุ 21 ปีขึ้นไป และจะต้องเซ็นสัญญารับรองก่อนเข้าเล่นว่า ถ้าเป็นอะไรขึ้นมา หรือเสียชีวิตจะต้องรับผิดชอบกันเอง เข้าเล่นได้ครั้งละ2คน ใช้เวลาเล่นสุดแสนหฤโหดอยู่ที่ประมาณ 4-8 ชั่วโมง บ้านเราก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเป็นลมแล้ว นอกจากนี้ถ้าคุณเข้าเล่นที่นี่ พวกเขาก็จะมีภาพถ่ายของคุณมอบให้กลับบ้านเป็นที่ระทึก ไม่สิ เป็นที่ระลึกอีกด้วย แต่ยังไม่เคยมีใครพิชิตที่นี่สำเร็จได้แม้แต่คนเดียว และนี่คือทีมงานคุณภาพรับประกันความหลอน